สวัสดีครับ วันนี้พบกับกระต๊อบ Panda Speed นะครับ Panda Speed Drive Your Dream ขับเคลื่อนความฝันของคนที่อยากจะมีรถนะครับ วันนี้กระต๊อบพาทุกท่านมานำเสนอ Honda Civic Model FC ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับ ทีเดียว เดี๋ยวกระต๊อบจะพามาชมรอบๆ ภายในตัวรถของคันนี้นะครับ Honda Civic ถือว่าเป็นตัวรถ C segment เป็นรถขนาดกลางจากค่าย Honda นะครับ ตัวรถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับทำให้อัตราการตอบสนองค่อนข้างดีนะครับ ตัวรถค่อนข้างสปอร์ต แต่ก็ยังดูมีความหรูหราภูมิฐานอยู่นิดนึงนะครับ คันนี้เป็นรถสีดำนะครับ ปี สองพันสิบหก ไมล์น้อยมากๆครับ แค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ภายในเป็นสีเบจ two-tone ทำให้ห้องโดยสารดูโอ่อ่ากว้างสบาย เพิ่มความสะดวกสบายในการปรับเบาะด้วยระบบไฟฟ้า ภายในห้องโดยสารด้านหลังกว้างสบาย ระบบ Keyless Push Start ตอบสนองการใช้งานได้อย่างง่ายดาย ในคันนี้ยังมีระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ปุ่ม Multifunction และการเชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธกับหน้าจอ หน้าจอ ดี วี ดี ขนาดใหญ่ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ เกียร์อัตโนมัติ ระบบเบรกไฟฟ้า มีระบบ Brake Hold System และมีระบบปุ่ม Econ Mode ช่วยในการประหยัดเชื้อเพลิงในการขับขี่ ไมล์น้อยเพียง เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น ไฟท้าย แอล อี ดี C Identity เอกลักษณ์พิเศษสำหรับ Honda Civic โฉม FC ครับ ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวมีเอกลักษณ์เลยทีเดียวครับ
ครับผมและสำหรับลูกค้า Panda Speed ทุกท่านนะครับ เรามีข้อเสนอราคาพิเศษสำหรับรถยนต์คันนี้เพียงแค่ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และสามารถเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ ปีได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถยนต์ Honda Civic คันนี้ เรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูม Honda Speed ได้ที่แยกพัฒนาการถนนศรีนครินทร์นะครับหรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก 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 ติดต่อกับต๊อบและทีมงานทุกท่านได้เลยนะครับ